รอดูซีนหวานฉ่ำคู่รักซุปตาแย้มแพลนวิวาห์งานนี้จัดใหญ่สองประเทศ สวมแหวนขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักซุปตาดังณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา ซึ่งเป็นคู่ที่หลายคนติดตามมานานมากๆ พัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นจนกลายเป็นคู่จริง ส่วนฤกษ์มงคลจะมีขึ้นเมื่อไร ทั้งคู่ยังขออุบตอบ รอลุ้นและติดตามกันต่อไป ล่าสุดได้เจอสาวยาย่าก็ไม่พลาดอัปเดตเรื่องแต่งงาน ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ญาญ่าบอกว่าตอนนี้เริ่มเดินหน้าเตรียมงานไปบ้างแล้ว โดยจะจัดขึ้นที่สองประเทศ คือนอร์เวย์บ้านเกิดของญาญ่าและที่ประเทศไทย โดยงานแต่งที่นอร์เวย์นางเอกสาวเป็นคนประสานงานเองทั้งหมด เพราะพูดภาษาได้ อีกทั้งยังมีพี่สาวช่วยคุย ช่วยดีลด้วยอีกแรง ถามว่าฤกษ์ได้หรือยัง ญาญ่าแย้มว่า ปีหน้าค่ะ แต่ว่าไกลหน่อยนะคะ ไม่ปีหน้าก็ปีถัดไป เช่นเดียวกับทีมงานก็ขออุบเอาไว้ก่อนเช่นกัน